Good morning, students. How are you? I'm teacher สุธีรา เย็นฉ่ำ. Today, I would like to talk about a new lesson. วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเนื้อหาบทเรียนใหม่กันแล้วนะคะ เมื่อคราวที่แล้ว how many ค่ะ วันนี้อะไรดีนะ How much ค่ะ How much. How much oil do you have? How much oil do you have? นะวันนี้เราจะมาเรียน how much กันนะ How much oil do you have? Oil น้ำมันนะคะ นับไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาถามว่า น้ำมันจำนวนเท่านี้ เท่านั้น เราจะพูดว่ายังไง แต่เวลาเราตั้งคำถาม เราจะถามว่าอย่างไร เกี่ยวกับปริมาณของน้ำมันค่ะ เราก็มารู้ความหมายของ much กันก่อนเนาะ much มีความหมายเหมือนกับ many เลย แต่ใช้ต่างกันตรงที่ว่าใช้กับ singular uncountable noun ค่ะ Examples: Suda can't speak much English. Suda can't speak much English นะช้าๆนะคะ เอาใหม่นะ Suda can't speak much English. Suda can't speak much English พอเราพูดได้แต่ละคำชัดเจนแล้วเราก็พูดให้มันไวขึ้น speed นะ speed มาหน่อยนึง Suda can't speak much English. Suda can't speak much English แล้วแต่ใครมีความสามารถ แต่ยังไงก็แล้วแต่จะพูดช้าพูดเร็วไม่สำคัญ พูดให้ชัดเจนและสามารถสื่อสารได้ นั่นแหละค่ะ คือความสำคัญของการสื่อสารนะคะสุดาเนี่ย can't นะนักเรียนจะเห็นว่ามี apostrophe ตัว t นะคะ มันย่อมาจาก can กับ not แปลว่าไม่สามารถค่ะ เพราะฉะนั้น can ตัวเดียวแปลว่าสามารถค่ะ สุดา can't speak much English นะสุดาไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้มาก แปลไทยเป็นไทยอีกรอบก็คือ พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย dog a cat นะ ซึ่งป .5 แล้วไม่ควรจะได้แค่นี้เนาะ ควรจะได้มากกว่านี้ เพราะฉะนั้นเราเลยมาสอนเรื่องของการพูดให้เป็นประโยค เราจะไม่พูดเป็นคำแล้วค่ะป.5 เราจะเริ่มสื่อสารเป็นประโยคแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณส่งคลิปเสียงมาให้ครูเนี่ย ถือว่าคุณผ่านระดับหนึ่งแล้วนะ ของเด็กชั้นประถมปีที่ 5 How much money does your dad have? How much money does your dad have? นะ Money เงินค่ะ เป็นนามนับไม่ได้ค่ะ เด็กบางคนก็สงสัยทำไมอะครู นี่ไง100 200 300 10 20 30นะ อันนั้นมันเรื่องของการนับแบงค์ นับเหรียญค่ะ คำว่าเงินเนี่ยมันเป็นนามธรรม นามธรรมทุกอย่าง เราจัดมันอยู่ในกลุ่มของ singular uncountable noun ค่ะ เพราะฉะนั้นคำถามว่า how much money does your dad have จึงให้ความหมายว่า พ่อของคุณเนี่ยมีเงินมากแค่ไหน มีเงินเท่าไหร่นะประมาณนี้ค่ะ นี้พอมารวมกับ how much ก็กลายไปเป็นคำถามอย่างที่คุณครูกล่าวไปก่อนหน้านี้ค่ะ ถามเกี่ยวกับปริมาณของคำนามนับไม่ได้นะคะ Examples. How much sugar do they have? How much sugar do they have? พวกเขาทั้งหลายเนี่ยมีน้ำตาลจำนวนเท่าไหร่ They have little sugar. They have little sugar. เราเรียนไปแล้ว little ความหมายแปลว่าน้อยมาก น้อยจนแทบจะไม่มีเลย เพราะฉะนั้นอันนี้เลยแปลว่า เขาทั้งหลายมีน้ำตาลเหลือน้อย How much pork does she have? How much pork does she have? นะหล่อน pork ในที่นี้แปลว่าเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูนับไม่ได้ แต่ถ้าเป็น pig หมูเป็นตัวตัวอย่างเงี้ยค่ะ นับได้ เนื้อหมูนับไม่ได้ค่ะ ก็เลยถามจำนวนว่า how much pork does she have? ถาม she ตอบ she ค่ะ She doesn't have any pork. She doesn't have any pork. Any ก็เป็นบทเรียนเมื่อคราวที่แล้วนะในประโยคคำถามกับในประโยคปฏิเสธ ในที่นี้แปลว่า ไม่มีเลย ไม่เหลือเลย ไม่มีเนื้อหมูเหลือเลยนะคะ ประมาณนี้ แต่ถ้าเหลือน้อย มีมาก อย่างเงี้ยเราก็เลือกเอาความหมายของ little เอาไปใช้ a lot of เอาไปใช้ some เอาไปใช้นะคะ How much money do we need? How much money do we need? จะเอาตังค์ไปซื้อเกม มาลงขันกันหน่อยสิพวกเรา มาถามหน่อยว่าพวกเรามีเงินเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย มีเงินเท่าไหร่ แล้วเราต้องการเท่าไหร่นะ เพราะนั้นภาษาของพวกเราก็แปลว่า how much money do they need? แล้วพวกเราต้องการเงินอีกเท่าไหร่ We need $10 million. We need $10 million นะ10ล้านเลยนะ โอ้โห เกมอะไร10ล้าน น่าสนใจ ทีนี้ก็สรุปความหมายของ much นะ ความหมายเหมือนกับ lots of กับ a lot of เลย แปลว่ามากแต่ a lot of กับ lots of ส่วนมากจะใช้ในประโยคบอกเล่า much จะใช้ในประโยคปฏิเสธ หรือไม่ก็ประโยคคำถามที่เกี่ยวกับจำนวน แล้วก็ใช้นำหน้านามเฉพาะ singular uncountable noun เท่านั้น much กับ many คู่กันนะคะแล้วก็มา exercise. Put much in the blanks and translate to Thai. Put much in the blanks and translate to Thai. จับไอ้เจ้า much เนี่ยไปไว้ในช่องว่างให้หน่อย แล้วก็แปลเป็นภาษาไทย Number one, how แล้วเราก็ใส่ much ลงไป เดี๋ยวครูทำสัญลักษณ์สีแดงให้ไหม ไม่ได้แล้ว How much money do you want? How much money do you want? เราไปแปลดูนะคะว่าแปลว่าอะไร Number two, Peter doesn't have much time to sleep. Peter doesn't have much time to sleep. Time, time time กับ m time. Number three, how much sugar for your coffee? How much sugar for your coffee? Number four, how much does this shirt cost? How much does this shirt cost? Cost แปลว่าไม่บอกเนาะให้ไปหาเอาเองบ้าง Number five อันนี้ตัวใหม่ cost เป็นตัวใหม่ เป็นคำศัพท์ใหม่สำหรับครูที่สอนเรา แต่ว่าเราน่าจะเคยเห็นมาแล้วนะคะ I don't have much water. I don't have much water นะคะ ก็สั้นๆนะวันนี้สั้นๆ เพราะ much เราเข้าใจได้ก็ต่อเมื่อเรารู้เรื่องของ many แล้ว เพราะ much กับ many มันแค่เป็นเรื่องของการเข้าใจนามนับได้กับนามนับไม่ได้ ถ้าเราสามารถแยกตรงนี้ออก เราก็สามารถเลือกใช้ how much กับ how many ได้ไม่ยากเลยค่ะ โอเค วันนี้บทเรียนก็มาถึงสุดท้ายแล้ว เนาะ ครูก็ไม่มีอะไรจะฝากนอกจากว่าให้พวกเรานะคะ ช่วยขยันทำแล้วก็ฝึกออกเสียงบ่อยๆ ฝึกออกเสียงให้ถูกให้ชัดเจน ช้าไม่เป็นไรค่ะ พอเราฝึกออกเสียงถูกแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะคล่องเองในไม่ช้าเนาะในไม่ช้ากับช้าไม่เท่าไหร่ไม่เหมือนกันเนาะความหมาย ก็โอเค That's it for today. Thank you for your watching. แล้วอย่าลืมไปทบทวนคลิปที่มีก่อนหน้านี้นะคะว่าเราไม่เข้าใจตรงไหนหรือเปล่าไปย้อนดูเอาค่ะ โอเค goodbye.